ใครในที่นี้เคยเจอบ้างไหมคะว่าไปขายยางแล้วปรากฏว่าในร้านรับซื้อยางใหญ่ๆค่ะยางก้อนถ้วยที่เราขนไปอ่ะ มีพ่อค้ามากันหลายคนและเห็นเขาซุบซิบกันหรือว่าส่งสัญญาณกัน เขาฮั้วการประมูลเพราะว่าอะไรคะเพราะว่าราคายางเราแทนที่จะได้ราคายางดีเอ้าทำไมราคายางไม่ดีนี่แหละค่ะเรามาดูซิว่าเขาการฮั้วเป็นอย่างไรทำไมจะต้องฮั้วกันทำไมพ่อค้าก็ไม่แข่งขันกันทำไมจะต้องมาฮั้วนะคะตรงนี้ วันนี้ครูพิศมัยจะมาเล่าให้ฟังค่ะว่ากลอีกกลโกงอีกแบบหนึ่งของพ่อค้าคืออะไรแต่ว่าไม่ได้หมายความว่าพ่อค้าทุกคนเป็นแบบนี้นะคะอันนี้เป็นบางท้องที่ค่ะที่ครูพิศมัยได้รับแจ้งมาว่าที่นั่นที่นี่มีการมีการฮั้วกันเลยทำให้ราคายางไม่ดีแค่สงสัยค่ะแต่ยังไม่ได้ถึงขนาดที่ว่าจับได้ขนาดคาเขานะคะ แต่วันนี้ครูพิศมัยจะมาเล่าให้ฟังค่ะเพื่อว่าพวกเราจะได้สอดส่อง ช่วยกันดูนะคะว่าราคาที่ต่ำเป็นอย่างไร ทำไมถึงราคาสวนกระแสในขณะที่ทุกๆคนเดี๋ยวนี้เป็นโลกโซเชียลใช่ไหมคะเราสามารถถามกันได้ ราคายางที่นั่นขายได้เท่าไหร่ทางเหนือใต้ออกตกขายได้อย่างไรค่ะนี่แหละค่ะถ้าพวกเรามีความรู้สึกว่า เอ๊ะเราจะโดนทำไมยางราคาเราไม่ดี เราสงสัย เรามา ดูก็แล้วกันว่าเป็นไปได้หรือเปล่านะคะเดี๋ยวครูพิศมัยจะนำมาให้เราเห็นว่าวิธีการฮั้วเขาทำยังไงนะคะ ครูพิศมัยสวนยาง expert หรือก็คือดร Pisamai Chantuma เป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านยางพารา มีประสบการณ์การทำงานทางด้านยางพารามา สามสิบห้า ปีค่ะ กับหน่วยงานระดับประเทศนะคะ ครูพิศมัย ได้มีโอกาสนำเอาความรู้ ไปแลกเปลี่ยนในเวทีนานาชาติระดับโลกค่ะ และได้เอาความรู้ระดับโลกกลับมา มาช่วยพี่น้องชาวสวนยาง ในการแก้ปัญหามากมายค่ะ ครูพิศมัยได้มีโอกาสไปคลุกคลีทำงานร่วมกับ พี่น้องชาวสวนยาง ตามภูมิภาคต่างๆของประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นเหนือใต้ออกตกครูพิศมัยไปมาหมดแล้วค่ะ และก็ได้นำเอาประสบการณ์ระดับโลกนะคะมาช่วยพี่น้องชาวสวนยางค่ะเห็นไหมคะยอดเยี่ยมไหมคะเพราะครูพิศมัย ตั้งปณิธานไว้ว่า จะช่วยชาวสวนยางที่มีความรักและภาคภูมิใจในอาชีพการทำสวนยางได้มีความมั่งคั่งขึ้นค่ะ เรารักสิ่งไหนเราก็ต้อง สร้างความมั่งคั่งจากสิ่งนั้นเพื่อนๆว่าเป็นอย่างไรบ้างคะ โดยที่ครูพิศมัยจะนำเอาแนวทางการทำสวนยางแนวใหม่ มาช่วยพี่น้องชาวสวนยางในการที่จะจับเงินล้านให้ได้ค่ะ สงสัยแล้วใช่ไหมคะ การทำสวนยางแนวใหม่ก็คือการนำเอาความรู้ วิทยาการใหม่ๆงานวิจัยใหม่ๆที่มีการค้นคว้าทดลอง ที่เขาค้นพบใหม่ๆนะคะมาต่อยอดกับสิ่งเดิมๆที่เพื่อนๆทำอยู่แล้ว อันไหนทำดีแล้วก็จะได้ต่อยอดแล้วก็สามารถที่จะก้าวกระโดดได้อย่างรวดเร็วค่ะเพื่อที่จะจับเงินล้าน เห็นไหมคะสุดยอดไหมคะตรงนี้เป็นการทำสวนยางแนวใหม่เพราะครูพิสมัยตั้ง วัตถุประสงค์ไว้สามอย่างก็คืออันแรกก็คือ เพิ่มรายได้ให้กับชาวสวนยางอันที่สองลดค่าใช้จ่ายอันที่สามลดการใช้แรงงานในสวนยางค่ะเห็นไหมคะสุดยอดไหมคะถ้าเพื่อนๆเห็นว่าเยี่ยมมากให้เพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ครูพิสมัยด้วยนะคะช่วยกดแชร์ไปคนละ หนึ่งถึงสองแชร์ค่ะ ส่งความรู้ดีๆไปไปให้กับเพื่อนๆเราในโลกออนไลน์ที่เขาต้องการความรู้ตรงนี้เพื่อที่จะไปแก้ปัญหาของเขานะคะ ใครจะรู้เขาว่าถ้าเขาได้รับความรู้ตรงนี้เขาสามารถที่จะไปแก้ปัญหาของเขาได้อันนี้ค่ะเป็นบุญกุศลอันยิ่งใหญ่ของคนแชร์นะคะเพราะว่าการให้การทำบุญอะไรก็ไม่เท่ากับการให้ความรู้ผู้คนนะคะเพราะฉะนั้นส่งแชร์ไปเลยนะคะคนละแชร์สองแชร์ส่งไปเลยค่ะให้เพื่อนๆเราได้ที่เขาไม่ได้เข้ามาในนี้ได้รับความรู้ตรงนี้ด้วยค่ะเพราะความรู้ที่ครูพิสมัยนำมาให้พรีเมียมมากๆค่ะคุณเป็นคนโชคดีนะคะที่เข้ามาในไลฟ์นี้ค่ะ และ ขอเสียงชาวสวนยางด้วยค่ะช่วยกดหนึ่งมารัวๆๆให้ครูพิสมัยด้วยนะคะกดเลยค่ะ วันนี้เรามาฟังค่ะว่าเรื่องการฮั้วกันเป็นลักษณะอย่างไรและ เราจะทำอย่างไรในฐานะที่เราเป็นคนขายยางเราจะสังเกตอย่างไรนะคะเพื่อที่จะรักษาผลประโยชน์ของพวกเราและก็ชาวสวนยางค่ะ เพื่อนๆอยู่จังหวัดไหนบ้างคะเดี๋ยวช่วย ช่วยเขียนมาให้ครูพิสมัยด้วยนะคะคุณทรงสิทธิ์นะคะอยู่จังหวัดไหน ค่ะสำหรับวิธีการฮั้วประมูลนะคะเขาก็จะมีหลายๆอย่างนะคะว่าในการฮั้วประมูลกันเนี่ยทำเพื่ออะไร ส่วนมากจะเป็นการนัดหมายกันเขาจะมีการนัดหมายนะคะพ่อค้า ไม่ว่าจะเป็นพ่อค้ารายย่อยในบางท้องที่นะคะหรือว่าที่ร้านรับซื้อใหญ่ๆนะคะเขาก็จะมาแล้วก็จะมาตกลงกันว่าราคายางเราควรจะให้เท่าไหร่ ประมูลเท่าไหร่ การตลกการ ตกลงราคาตัวนี้เพื่อที่จะลดการแข่งขันกันเพราะการการที่วิธีการเสนอราคาที่ พ่อค้าหรือว่าบริษัทผู้รับซื้อยางไปนะคะ ตอนแรกนะดีนะคะ เพราะลักษณะการฮั้วกันเนี่ยเพราะลักษณะการของเขาก็คือเขาก็จะมีการ วิธีการของเขาก็คือให้การแข่งขันกันการประมูลเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีมากหลักการดีค่ะ เพื่อว่า ก็จะหาคนที่ให้ราคาดีแล้วก็จะได้ทำให้ชาวสวนยางขายยางได้ราคาดีด้วยค่ะ ค่ะคุณทรงสิทธิ์บอกว่าอยู่จังหวัดสุรินทร์ค่ะไม่เป็นไรค่ะความรู้ไม่สำคัญค่ะมาเรียนรู้กับครูพิสมัยนะคะลองตามครูพิสมัยมีทั้งไลฟ์ทั้งคลิปนะคะใน Facebook ใน YouTube และก็ใน TikTok ค่ะสามารถติดตามชมได้หลายๆช่องทางนะคะอันนี้ค่ะความรู้เราสะสมวันละนิดวันละหน่อยต่อไปเราก็จะเชี่ยวชาญเองนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาช่วยแชร์ให้ครูพิสมัยด้วยนะคะ เขาก็ไปตกลงราคากันนะคะซึ่งในการถ้าเราสังเกตดูนะคะอย่างครูพิสมัยไปเจอบางทีเขาประมูลเข้ามาประมูลกันเพื่อซื้อ สิ่งของนะคะอันนี้ยังไม่เคยเห็นในในราคายางกันโดยตรงแต่ถ้าเป็นประมูลของส่วนราชการที่จะมาซื้อ มาซื้อ รถเก่าๆหรือว่าอะไรต่างๆที่ทางราชการเขาจะลดเนี่ยเขาจะมีการมาคุยกันมาฮั้วกันว่าเออเราจะแข่งกันเลยนะ คนนี้บอกว่างวดนี้ผมขอนะ แล้วเขาก็จะได้ราคาไป ถ้าเกิดว่ามีรายใหม่เข้ามาแล้วมาแบบว่าไม่ไม่รู้เรื่องรู้ราวมาประมูลราคาสูงเนี่ย เขาก็จะมานั่นเลยเขาก็จะมาเรียกไปคุยกันข้างหลังเนี่ยนะคะนี่แหละค่ะอันนี้ไม่ใช่ว่ามีแต่เฉพาะในวงการยางนะคะทุกวงการมีหมด สำหรับในวงการยางนะคะ แต่ก่อนที่ครูพิสมัยได้ยินมานะคะเขาก็จะมาฮั้วประมูลกันค่ะไม่ว่าจะเป็นยางแผ่นดิบหรือยางก้อนถ้วยหรือยางแท่ง นี้แหละค่ะเขาจะมาคุยกันเราให้ราคาตรงนี้นะคะ ก็คือมาฮั้วเนี่ยไม่ใช่ฮั้วให้ราคาสูงนะคะกดราคาให้ต่ำด้วยค่ะ บางทีต่ำกว่าราคาที่ที่ตลาดที่เป็นจริงนะคะ ก็ส่งผลให้กับเรานะคะตัวตัวเราเองที่เราเอายางไปขายนะคะ แต่ก่อนนะคะเขาจะมาเจอหน้ากันใช่ไหมคะเขาก็จะใช้ส่งสัญญาณกันบางทีก็อะไรนะยกมือขึ้นแสดงว่าอย่างนี้อะไรเงี้ยยอมไหมอะไรเงี้ยเหมือนเหมือนแบบว่าส่งสัญญาณให้กันแต่สมัยนี้เขาประมูลทางออนไลน์ เพราะฉะนั้น เราก็จะไม่เห็นละว่าการแสดงภาษาท่าทางของเนี่ยของพวกที่เขาเป็นพ่อค้าเนี่ยเราไม่เห็นละ แต่เขาจะไปคุยกันนอกรอบแล้วก็จะโทรศัพท์คุยกันเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่ไม่มีหลักฐาน บอกว่าวันนี้เราเอาแค่นี้นะทั้งทั้งที่คือถ้าถ้าราคายาง คือถ้าถ้าช่วงที่ราคายางขึ้นแล้วเขาก็ขึ้นให้หน่อยก็เพราะว่าแต่บางทีสวนกระแสค่ะราคายางขึ้นเขาไปกดลงให้ต่ำอย่างนี้อันนี้แหละค่ะ มันเกี่ยวข้องกับเราโดยตรงนะคะตรงนี้เราต้องรักษาผลประโยชน์ค่ะเพื่อนๆเห็นด้วยไหมคะถ้าใครเห็นด้วยช่วยกดสองให้ครูพิสมัยด้วยค่ะ ทีนี้ การที่เขาจะมาประมูลยางก้อนถ้วยนะคะเขาจะฮั้วกันอย่างไร เขาก็จะทำข้อตกลงกันในการร่วมกันในการประมูลยางก้อนถ้วย ที่พ่อค้าแต่ละรายจะเสนอนะคะ ทีนี้ราคายางก้อนถ้วย ถ้าเขาเอมาฮั้วกันและทำให้กดราคาให้ต่ำกว่า อันนี้ค่ะ เป็นปัญหามาก เพราะว่าเขาจะได้ซื้อยางก้อนถ้วยราคาถูกลง แล้วก็จะไปขายต่อในราคาที่สูง คือมันก็เป็นลักษณะของพ่อค้าทั่วๆไปแหละค่ะ ซื้อถูกขายแพง เอากำไรส่วนต่างใช่ไหมคะ ถ้าเขาไม่เกี่ยวข้องกับเราก็ไม่เท่าไหร่ แต่ถ้ามาเกี่ยวข้องกับเราเนี่ย เพื่อนๆว่าไหมคะ อันนี้ยอมไม่ได้นะคะ ทีนี้มันเกิดผลกระทบอย่างไรกับการฮั้วนะคะ ที่ชาวสวนยางได้รับผลกระทบโดยตรงนะคะ ค่ะ ผลกระทบนะคะ ก็คือเกิดกับเกษตรกรเองนะคะ ได้ราคายางก้อนถ้วยที่ต่ำกว่าที่ควรจะเป็น นี่แหละค่ะ ตรงนี้มันถึงได้เป็นที่มาว่าเราจะต้องรู้เท่าทันไงคะ เราจะต้องไปรู้ไว้ ตอนนี้ทุกคนมีมือถือกันอยู่แล้ว ถ้าพวกเราเข้าไปในเว็บไซต์ของเอาเอาของของการยางแห่งประเทศไทยก็พอค่ะ เราจะได้รู้ว่าราคาอยู่ระดับเท่าไหร่ จากนั้นเรามาตรวจเช็คได้เลยค่ะ ว่าพ่อค้าเขาให้ราคาเราเนี่ยต่ำหรือว่าสูง อันนี้ต้องคอยดูนะคะ บางทีจะเกิดอย่างนี้เหมือนกันนะคะ และทีนี้มันก็เคยมีนะคะเหตุการณ์ตรงนี้ว่าบางทีมีพ่อค้าที่คือโดยเฉพาะในช่วงที่เขาส่งมอบยางพารานะคะ ยางพาราก็จะเป็นอะไรที่ที่ขายตลาดล่วงหน้า ก็คือขายล่วงหน้าไปหกเดือน หกเดือนล่วงหน้านะคะ ก็คือว่าสมมติว่าเขาจะ ต้องส่งมอบยางเดือนตุลาคม เขาจะขายกันตั้งแต่นู่นนะคะ เมษาพฤษภานะคะ จะปั๊บนั่นเลย เพราะฉะนั้นคนที่อยู่ตรงนั้นจะต้อง เก่งแล้วก็ดูราคาให้ได้ว่าในหกเดือนข้างหน้า ราคาจะสูงหรือจะต่ำ ถ้าขายได้ยางราคาสูง เขาก็มีโอกาสที่จะได้กำไร แต่ทีนี้ถ้าเขาเก็งราคาแล้ว ปรากฏว่าราคาอีกหกเดือนข้างหน้ามันต่ำลง และพอหกเดือนข้างหน้า ตอนนี้ที่จะส่งมอบยาง ปรากฏว่าราคายางสูงขึ้น เขาก็ขาดทุนใช่ไหมคะเนี่ยค่ะ เป็นส่วนหนึ่งที่เขาจะมากดราคาเรา เพื่อนๆเก็ตไหมคะตรงนี้ ถ้าใคร get พิมพ์ get ให้ครูพิศมัยนะคะ เนี่ยค่ะสำคัญหรือว่าพิมพ์สามก็ได้ค่ะ จะได้รู้ค่ะว่าที่ครูพิศมัยพยายามจะสื่อเนี่ยเพื่อนๆเข้าใจตรงกันนะคะ เพื่อนๆก็แชร์ความเห็นได้เลยนะคะว่าเป็นอย่างไรจากประสบการณ์ที่ตัวเองเคยเจอมานะคะ ทีนี้พอเป็นอย่างนี้แหละ อีกอย่างหนึ่งนะที่ผลกระทบโดยตรงก็คือ เกิดความไม่เป็นธรรมค่ะ ไม่เท่าเทียมกัน มันก็จะเหมือน พ่อค้ารายใหญ่ค่ะ คือปลาใหญ่กินปลาเล็ก พวกเราเคยได้ยินใช่ไหมคะ ก็คือพ่อค้ารายใหญ่ที่เขามีทุนมากเขาก็จะฮั้วประมูล ทำให้ราคา ราคานี่ ก้อนถ้วยทำให้ราคาก้อนถ้วยนี่ เอ่อที่สามารถที่จะ เขาสามารถประมูลเขาสามารถกำหนดราคาได้กว่าพ่อค้ารายย่อย คือถ้าเข้าใจ ถ้าพ่อค้ารายย่อยเนี่ยง่ายมาก เช่นถ้าเขาเห็นว่าพ่อค้ารายย่อยรายย่อยเนี่ยประมูลราคาเท่านี้เขาก็จะเพิ่มให้ราคาให้สูงกว่า นิดนึงค่ะ คือให้สูงกว่านิดนึงเพื่อจะให้พ่อค้ารายย่อยตัวนี้ออกจากเกมของเขาไม่มาแข่งขัน เขาก็จะมีความสามารถในการกำหนด ราคายางก้อนถ้วยได้นี่แหละค่ะสำคัญค่ะเราจะต้องดูเพราะว่า ในการขายยางของเราเนี่ยถ้าเรารู้นะคะว่าแนวโน้มตลาดยางของเราราคาเป็นอย่างไรเพราะฉะนั้นดูที่เขาประกาศราคายางให้ดีค่ะว่าอย่างเช่นยางก้อนถ้วยนะคะถ้ายางก้อนถ้วยแห้ง ราคา สี่สิบบาท ถ้าเรายางไปขายถ้ามีเนื้อยาง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างน้อยเราต้องได้ยี่สิบบาทนะคะ หรือว่า ถ้ามีถ้าเรากรีดหกมีดมีเนื้อยางแห้งประมาณห้าสิบห้าเนี่ยเราจะต้องได้มากกว่านั้นแล้วเนี่ยค่ะยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่บาท แล้วเราก็ ยางเราสวยเนี่ยเราก็สามารถที่จะต่อรองขอเพิ่มราคาได้ อย่ามาหัวให้กันให้ยากอย่างเงี้ยเนี่ยค่ะการที่เรารู้นะคะว่าในวงการยางเนี่ยเราก็จะมี สีสีดำอยู่ก็คือสีเทาคล้ายๆสีเทาเนี่ยก็จะมีแต่ว่าไม่ใช่ทุกคนนะคะเป็นแค่บางคน ครูพิศมัยเคยได้ยินค่ะที่ชาวสวนยางก็บ่นมาว่าครู เป็นไปได้ไหม ทำไมราคายางเราต่ำ ในขณะที่อื่นเขาขายยางได้ดี เขาก็เอายางมาโชว์ให้ดูยางเขาก็สวยอย่างเงี้ยนะคะทำออกมาก็สวยทำไมกดราคาให้ต่ำ เนี่ยค่ะ สำคัญถ้าเรารู้ตรงนี้นะคะเราก็สามารถที่จะไปพูดคุยกับเขาได้ว่าให้ต่ำเนี่ยไม่ได้ ถ้าเขายังกดราคามากๆเนี่ยรวมกลุ่มเลยค่ะขายยาง เพื่อนๆรู้ไหมคะว่า เวลาเขาไปทำสัญญาซื้อขายยางล่วงหน้านะคะ เขาจะต้องหายางให้ได้นะคะเพื่อจะส่งต่อ ถ้าเขาหายางไม่ได้เขาโดนปรับนะคะ อย่างเช่นส่งออกต่างประเทศเนี่ยเขาจะโดนปรับเลยนะคะถ้าหายางไม่ได้เพราะฉะนั้นวิธีแก้แก้รังของเขาก็คือ เรารวมกลุ่ม ไปขายค่ะ การการที่จะไปขายเนี่ยติดต่อโรงงานติดต่อเป็นลูกขายของโรงงานทำความรู้จักกับปั้ว ปั้วที่เขาทำหน้าที่รับซื้อขายตรงนั้นเนี่ยเขาจะให้คำแนะนำที่ดีมาก เพราะเขาต้องการยางปริมาณเยอะเพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะ ไปขายได้โดยตรงเราอย่ายอมเป็นของตาย เขากำหนดราคาเท่าไหร่เราก็ต้องยอมรับทั้งเจ็บช้ำน้ำใจมาก เราต้องเอาคืนนะคะตรงนี้ถ้าไปเจอพ่อค้าที่เห็นแก่ตัวเราไปเลยรวมกันเป็นกลุ่มไปขาย ถึงแม้ว่าจะไกลได้ราคาไม่ดีเท่าไหร่แต่ว่า ก็เป็นอันหนึ่งที่จะเปิดโลกกว้างให้เรา ถ้าเราลองไปขายดู ดีไม่ดีต่อไปหลายๆคนอาจจะกลายเป็นพ่อค้ารับซื้อยางได้ เพราะว่าเห็นช่องทางนี่แหละค่ะ เราต้องต้องยอมนะคะ ลองดูไม่มีขาดกันไม่ถึงกับจะต้องแบบเจ็บเนื้อเจ็บตัวมากอย่างนี้นะคะ และทีนี้พอพ่อค้าเขาที่มาฮั้วเราเยอะๆนะเขาไม่มียาง เขาโดนปรับ เขาก็ต้องมาง้อเราเองค่ะ เพราะว่ายางนะคะ ถ้าเขาเขากินกำไรส่วนต่างไม่เยอะ แต่ถ้าปริมาณเยอะๆ เงินเขาก็ได้เยอะใช่ไหมคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ นี่แหละค่ะ ในการที่เขาต้องเอาคืนพ่อค้าที่ฮั้วเรานะคะ ถ้าใครเห็นด้วยกดห้าให้ครูพิศมัยด้วยค่ะ การฮั้วกันนะคะ เป็นอันตรายนะคะ เพราะส่งผลต่อภาพลักษณ์ของวงการยางค่ะ ทำให้เป็นมันเป็นสีเทานะคะ แทนที่จะได้เกษตรกรจะได้ส่งจะได้แบบว่าแข่งขันกัน ก็คือหมายถึงว่าทำใครทำยางดี ก็ขายยางได้ราคาดี ทำยางคุณภาพดี ขายยางได้ราคาดี แต่ว่าไม่ใช่มากดราคาให้ต่ำเตี้ยนะคะ และเพื่อนๆรู้ไหมคะ ตอนนี้ใครที่ทำยางไม่ดีนะคะ คุณภาพไม่ได้เรื่องนะ มีมีน้ำมากเนื้อน้อย พวกนี้แหละค่ะ หลายๆพ่อค้าหลายๆคนนะคะ ไม่รับซื้อแล้วนะคะ เพราะว่าพอไปส่งโรงงานยาง เขาก็ไม่เอา นี่แหละค่ะ เราจะต้องเอาตัวรอดให้ได้นะคะ ที่เราทำชาวสวนยางต้องต่อสู้กับหลายๆอย่างนะคะ เพราะฉะนั้นคนที่จะมาช่วยเราได้ก็คือในรูปของสหกรณ์ร่วมกลุ่มขายยางกัน ถ้าเราไม่มีความรู้ไม่มีประสบการณ์ เราสามารถติดต่อไปที่สำนักงานของการยางแห่งประเทศไทย ที่อยู่ประจำจังหวัดเรานะคะ ไปหาเขาเลยค่ะ ไปปรึกษาเขาว่าเราต้องการรวมกลุ่มขายยาง เพราะว่าเราทนไม่ได้ที่ราคายางเราโดนฮั้ว หรือว่าให้ทางกยทหรือการยางแห่งประเทศไทยเข้ามาดูให้ค่ะ เพราะว่ามันมีพรบตัวหนึ่งนะคะ มีกฎหมายข้อหนึ่งที่สามารถที่จะจับได้เลย ถ้ามีหลักฐานการฮั้วที่แน่ชัด เนี่ยค่ะ สามารถที่จะจับทั้งปรับก็ได้เลยค่ะ ก็คือมีโทษมีโทษจำคุกไม่น้อยกว่าหนึ่งปี ไม่เกินหนึ่งปีค่ะ แล้วก็โทษปรับไม่เกินหนึ่งแสนบาทเนี่ยค่ะ เราสามารถที่จะทำได้เลย เราคอยดูนะคะ เป็นหูเป็นตากัน แล้วก็เอาหลักฐานต่างๆ ที่ในแต่ละที่เขาขายยางได้เท่าไหร่ เอามาให้เจ้าหน้าที่กยทเขาช่วยดูให้นะคะ ตรงนี้เราก็สามารถที่จะแก้ปัญหาการฮั้วได้ค่ะ เห็นไหมคะ สุดยอดไหมคะ คุณโชคดีมากๆนะคะ ที่เข้ามาในไลฟ์นี้ เพราะว่าครูพิศมัยเอาความรู้มาให้เราค่ะ มันเป็นกลเม็ดเด็ดพรายที่หลายๆคนก็ปวดหัว เอ๊ะจะแก้ปัญหาอย่างไร ยาง มีการฮั้วกันขึ้นมานะคะ ตรงนี้เพื่อนๆเห็นด้วยไหมคะ ถ้าใครเห็นด้วยช่วยกดหกให้ครูพิศมัยด้วยนะคะ จะได้รู้ว่า เราอยู่ด้วยกันนะคะ ตรงนี้ และนี่แหละค่ะ การทำสวนยางของเรา มันมีหลายๆอย่าง มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับเราอย่างเดียว ขึ้นอยู่กับตัวเรา ขึ้นอยู่กับ ราคา ราคาพืชผลด้วย ขึ้นอยู่กับ ภูมิอากาศด้วย เพราะฉะนั้น อย่างอื่นเราแก้ได้ เรื่องการตลาดเนี่ยเราก็ควรจะแก้ได้ด้วยกันใช่ไหมคะ ค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้แค่เป็นเพียงน้ำจิ้มนะคะที่ครูพิศมัยมาให้ ถ้าใครต้องการความรู้มากๆตรงนี้นะคะ สามารถที่จะ สามารถที่จะมาเรียนรู้นะคะ เทคนิคคอร์ส เทคนิคขั้นเทพทำยางก้อนถ้วยให้ได้คุณภาพและให้ระยะให้รายได้เพิ่มขึ้นค่ะ ตรงนี้ค่ะจะช่วยนะคะให้เพื่อนๆเราเนี่ยสามารถที่จะพัฒนาสวนยางเราได้ทำอย่างไรยางก้อนถ้วยเนี่ยจะกลายเป็นทรัพย์สมบัติสร้างรายได้ให้กับเรา และก็สร้างรายได้สามารถส่งต่อให้ลูกหลานได้ค่ะ ถ้าเรามีระบบการจัดการที่ดีนะคะ ทุกขั้นตอนเราจะลดความเสียหายทำให้เรารายได้เพิ่มขึ้น และที่สำคัญคือเรื่องการตลาดค่ะ เพราะว่าในคอร์สนี้นะคะครูพิศมัยมีห้า หัวข้อที่จะ มาแนะนำเราค่ะ อันแรกก็คือ mindset ค่ะ ก็คือความคิดของเราต้องเปลี่ยนก่อนนะคะ จะต้องเปลี่ยนก่อนว่า เออ ถ้าเราอยากจะได้ผลผลิตเพิ่มขึ้น ได้รายได้เพิ่มขึ้น เราจะทำอย่างไร แต่ถ้าคนที่เป็น mindset ที่แบบว่า โอ้ไม่อยากจะเรียนรู้ไม่อะไรเงี้ย อันนั้น ไม่เหมาะกับคุณค่ะ แต่ถ้าใครบอกว่า เออ อยากจะพัฒนาตัวเองให้ดี ขายยางก้อนถ้วยให้ได้ราคาดี อันนี้ค่ะ มาเรียนได้ค่ะ เพราะว่าคอร์สนี้จะเหมาะสมสำหรับคนที่ตั้งใจอยากจะพัฒนาตัวเอง แต่ไม่รู้วิธีการว่าจะทำอย่างไร ถ้าคุณมาเรียนตรงนี้ คุณก็เหมือนได้ ได้ครูพิสมัยเป็นพี่เลี้ยงนะคะ และที่สองก็คือเทคนิคการทำยางก้อนถ้วยค่ะ ทำอย่างไรให้ได้ ยางก้อนถ้วยคุณภาพดี เพราะเดี๋ยวนี้เขามุ่งเน้นค่ะ คุณภาพจะต้องดีนะคะ ก้อนเนื้อแข็งเนื้อแน่น มีเนื้อมากกว่าน้ำใช่ไหมคะ ที่เขาต้องการ ทีนี้ครูพิศมัยก็จะมาสอนว่าเทคนิคในการที่เราจะซื้อกรด เลือกซื้อกรดอะไร แล้วมาผสมความเข้มข้นเท่าไหร่ เทคนิคการหยอดการคนนี่สำคัญเกี่ยวกับการจับตัวนะคะ ตรงนี้และหลายคนมีปัญหาว่า เอ๊ะกรดดีหรือเปล่า พอมาทำแล้วกลายเป็นว่ามีฟองอากาศเยอะ พอผ่าพ่อค้าไปผ่าก้อนดู มีแต่น้ำอยู่ข้างใน เพราะฟองอากาศเยอะ นี่แหละค่ะ ตรงนี้ครูพิศมัยจะมาสอนนะคะ แล้วก็ รวมทั้งการที่ ภาชนะจะต้องสะอาดด้วย หรือเทคนิคในการที่เวลาเราทำอย่างไรเราจะประหยัดกรดได้นะคะ ตรงนี้ครูพิสมัยมีขั้นตอนที่จะมาสอนพวกเราทำให้ยางก็เป็น ก้อนกลมสวยเนื้อแน่นเลยค่ะ และอันที่สามก็คือ คนที่มีปัญหาว่าตัวเองไม่รู้จะซื้อไม่รู้ซื้ออะไรมาใช้กรดอะไรมาใช้ เห็นแต่เขาแนะนำแล้วก็ซื้อมา ไม่รู้หรอกว่าเป็นกรดฟอร์มิกกรดซัลฟูริกน้ำส้มควันไม้ อันนี้ไม่มีปัญหาค่ะ เพราะว่าครูพิสมัยมีวิธีการตรวจสอบค่ะ ตรวจสอบนะคะว่าใช้กรดฟอร์มิกหรือเปล่า หรือเป็นกรดซัลฟูริกนะคะ อันนี้สามารถตรวจสอบได้ง่ายมากค่ะ และ ได้ยินว่าพ่อค้า ตามโรงงานนะคะเขาเริ่มให้ชุด ชุดพวกนี้มาให้กับทางพ่อค้ารับซื้อรายย่อยค่ะ ก็คือให้มีการตรวจสอบ เวลาได้ เกษตรกรเอาข้าวพร้ำไปขายเนี่ยเขาจะ มีวิธีการที่จะตรวจสอบว่าข้าวพร้ำนี้มาจากกรดอะไรนะคะ น่าห่วงนะคะ โดยเฉพาะโรงงานล้อรถยนต์ค่ะเขาจะไม่เอากรดซัลฟูริกเลยค่ะ ไม่เอาน้ำส้มควันไม้ ไม่เอาสารชีวภาพ เขาเอาอย่างเดียวก็คือกรดฟอร์มิก เพราะว่าอะไรคะ เพราะกรดฟอร์มิกเนี่ยทำให้ เมื่อทำเป็นยางก้อนถ้วย และไปแปรรูป แล้วก็ไปทำยางก้อน ไปทำยางล้อรถยนต์เนี่ยได้ยางล้อรถที่คุณภาพดีค่ะ แล้วก็มีอายุ นานกว่าพวกกรดซัลฟูริกนะคะ พวกนี้คือพวกที่ เป็นยางแข็งกระด้าง แล้วก็มีอายุ มีอายุยางของล้อยางค่ะ อายุสั้นก็ทำให้เขาเสียรายได้นะคะ เพราะว่าการผลิตมาแต่ละครั้งเนี่ยเขาที่ดูเขาขายทั่วโลก และปรากฏว่ายางหมดอายุไวก็ทิ้งเฉยๆใช่ไหมคะ แทนที่จะมีอายุสักห้าปี ก็มีอายุ ของล้อนะแค่แค่สามปีนี่แหละค่ะสองปีเนี่ยโอ้เวลาเขาเป็นเงินเป็นทองมากนะคะ คุณทรงสิทธิ์บอกว่า ฟังฟังครูเวลากรีดยางเพลินมากได้ความรู้ด้วยค่ะขอบคุณค่ะนี่แหละค่ะความรู้เราสามารถรับความรู้ได้ทุกที่นะคะเราสามารถฟังไปด้วยทำงานไปด้วยนะคะตรงนี้เราเติมเติม เติมอาหารสมองให้กับตัวเรานะคะตรงนี้วันละนิดวันละหน่อยเราก็เก่งค่ะ และอันที่สี่คือครูพิสมัยจะมาสอนวิธีการทำยางก้อนถ้วยอย่างไรที่จะเพิ่มผลผลิตให้สูงขึ้น แล้วก็ให้คุณภาพดีนอกจากนั้นก็คือ ยาง ก้อนถ้วยเราเนี่ยจะไร้กลิ่นค่ะไอ้ที่คนที่บอกว่าโอ้ยางกลิ่นเหม็นต้องไปซื้อซื้อตัวนั้นตัวนี้มาเติมในกรดผสมในกรด แล้วก็หยอดไป ให้ยางก้อนถ้วยไม่มีกลิ่นเหม็นอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่ติดกับถ้วย เปลืองเงินโดยใช่เหตุนะคะครูพิสมัยมีเทคนิคที่จะมาทำเพราะว่าการที่เราเอาสารต่างๆมาเติมเนี่ยอาจจะช่วยเราทำงานสะดวก แต่ว่า มีปัญหากับสมบัติของยางนะคะ เท่ากับเราทำร้ายตัวเราเองนะคะเพราะถ้ายางเราไม่ดีต่อไปอ่ะผู้ซื้อเขารู้เลยนะคะว่าโรงงานเขารู้เลยนะคะว่าไอ้ยางที่ไม่ดีตรงเนี้ยมาจากสวนไหน เราจะเราแล้วเขาจะขึ้นแบ็คลิสต์ไว้ เรานะคะจะจะเสียเสียโอกาสโดยใช่เหตุนะคะ โดยที่เรารู้เท่าไม่ถึงการ แล้วก็ยางก้อนถ้วยตรงนี้ น้ำเซรั่มต่างๆเนี่ยครูพิสมัยมีวิธีการที่จะทำให้เราไม่เป็นอันตรายกับคน และก็ต้นยางเราด้วยค่ะ เราจะมีวิธีนะคะ ตรงนี้ แล้วก็อันที่ห้าก็คือเรื่องการตลาดค่ะ ครูพิสมัยจะมาสอนให้เราเข้าใจตลาดค่ะ เวลาที่เราเอายางก้อนถ้วยไปขาย สี่มีดเป็นยังไง ห้ามีด หกมีดเป็นอย่างไร หรือว่าทำไมลานนี้ต้องกำหนดว่าตั้งสิบมีดนะคะ ตรงนี้ค่ะครูพิสมัยจะมาสอน และก็เทคนิคต่างๆ ที่ยางก้อนถ้วยแบบไหนที่ทางโรงงานต้องการ และแบบไหนที่ไม่ต้องการนะคะ ก็จะช่วยให้เราได้ราคาเพิ่มขึ้น เราสามารถที่จะต่อรองได้เลยว่ายางราคาดี เพราะว่าเรารู้แล้วสิคะว่าในขั้นตอนที่พ่อค้าเอายางไปส่งโรงงาน เขาจะได้ราคาส่วนต่างเท่าไหร่เท่าไหร่ เขามีมีนะคะที่ว่าจะมาเพิ่มให้กับมีเงินส่วนหนึ่งที่จะมาเพิ่มให้กับชาวสวนยางที่ทำยางดี ตั้งแต่กิโลกรัมละห้าสิบสตางค์จนถึงบาทห้าสิบค่ะ ตรงนี้ค่ะเราถ้าเรารู้ตรงนี้เราก็สามารถต่อรองได้ค่ะ เห็นไหมคะสุดยอดไหมคะนี่ค่ะเป็นคอร์สที่ครูพิสมัยตั้งใจมาก ในคอร์สเทคนิคขั้นเทพทำยางก้อนถ้วยให้ได้รายได้เพิ่มนะคะ อันนี้ค่ะก็อยู่ที่ราคาคอร์ส เก้าพันเก้าร้อย บาท แต่สำหรับคนที่เข้ามาในไลฟ์นี้นะคะ ครูพิสมัยให้ราคาพิเศษอยู่ที่ สองพันเก้าร้อย บาทค่ะ เราสามารถที่จะพิมพ์จองได้ค่ะ ที่คอมเมนต์นะคะ เขียนว่าพิมพ์จองจองจองค่ะ แล้วเราก็จะสามารถที่จะเข้ามาเรียนรู้กับครูพิสมัยได้ค่ะ เพราะในคอร์สนี้ครูพิสมัยจะสอน แล้วก็เราก็มีการพบเจอกัน แล้วก็พูดคุยกันถามตอบปัญหากันได้นะคะ ตรงนี้ก็เหมือนกับคุณมีครูพิสมัยเป็นเป็นพี่เลี้ยงนะคะ ที่จะคอยให้คำแนะนำต่างๆนะคะ ในคอร์สนี้เหมาะสำหรับคนที่ตั้งใจอยากจะทำอยากจะพัฒนาสวนยางให้ดีขึ้น อยากจะทำยางก้อนถ้วยให้สวย แล้วก็ขายได้ราคาดีขึ้น อันนี้เหมาะสำหรับคุณค่ะ แต่คอร์สนี้ไม่เหมาะสมไม่เหมาะสมสำหรับคนที่ไม่อยากพัฒนาตัวเอง บอกว่าทำไปก็แค่นั้นแหละครู จะมารอทำยางดีๆได้ไง เดี๋ยวก็ต้องไปขาย มีลูกมีมีหนี้ต่างๆที่จะต้องจ่าย จะมารอได้ยังไง อันนี้ไม่เหมาะกับคุณนะคะ คอร์สนี้เหมาะสำหรับคนที่อยากจะเรียนตั้งใจเรียน แล้วก็นำไปพัฒนาตัวเองค่ะ เพราะว่าหลายๆที่หลายๆครั้งนะคะ ที่ครูพิสมัยไปเจอ เขาบอกว่าเขาตามหาความรู้มานาน แต่เขาไม่รู้จะไปหาได้ที่ไหน พอเชื่อไหมคะ พอครูพิสมัยแนะนำเข้าไป เขาเอานำไปทำตาม แล้วเขาก็โทรมาบอกว่าเนี่ยเขาทำได้สำเร็จ เห็นไหมคะ ตรงนี้ยังมีคนอีกหลายคนที่ต้องการความรู้ตรงนี้ค่ะ ถ้าใครสนใจสามารถพิมพ์จองได้นะคะ และก็สำหรับคนที่มาเข้าฟังทีหลังค่ะ อยากจะ เข้าอบรมกับครูพิสมัยก็สามารถพิมพ์จองได้ค่ะเพราะครูพิสมัยให้เวลาถึงเที่ยงคืนนะคะ อย่าลืมค่ะรีบเลยค่ะความรู้ไม่แพงหรอกค่ะแต่ความไม่รู้ต่างหากที่แพงคอร์สนี้เราอาจจะเห็นว่าอู้แพงจังตั้งเกือบ สามพัน บาท สองพันเก้าร้อย บาท แต่เรารู้ไหมคะว่าเราไปเสียเงินอย่างอื่นไปเสียเงินโดยไม่จำเป็นไปซื้อสารนั้นสารนี้มาใช้รวมกันแล้วมากกว่าค่าคอร์สค่าความรู้ที่ได้ด้วยซ้ำ และถ้านำเอาความรู้จากครูพิสมัยไปนะคะไปทำตามคุณจะได้รายได้สามขายยางไม่กี่ครั้งคุณก็คุ้มทุนแล้วค่ะและหลังจากนั้นรายได้ตรงนี้ที่เราเพิ่มขึ้นเนี่ยมันจะอยู่กับเราเป็นสิบปียี่สิบปีค่ะ นี่แหละค่ะมาโรงเรียนเลยนะคะตัดสินใจได้เลยค่ะ คิดถึงสวนยางใหม่คิดถึงครูพิสมัยสวนยาง expert ค่ะ